ข่าวไอ้เทามนัสหิ้วแป้ง ดังรอบสองในออสเตรเลีย เมื่อสื่อออสซี่ The Sydney Morning Herald สื่อออสซี่คว้ารางวัลข่าวยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบ จากข่าวนี้ ไอ้เทาหิ้วแป้ง ดังอีกแล้ว มึงนี่ดังสุดๆจริงๆนะ ไอ้เทา เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ ข่าวนี้ดังตั้งแต่ปีก่อน มาวันนี้ดังอีกครั้ง เมื่อมูลนิธิเคนเนดีจัดมอบรางวัลรายงานข่าวยอดเยี่ยมแห่งปี และข่าวนี้เรื่องของรัฐมนตรีบิดเบือนข่าวเรื่องราวสมัยเคยต้องโทษจำคุกในนครซิดนีย์ ข่าวนี้ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมในประเภทรายงานข่าวคดีความในศาล เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ เมื่อ บี บี ซี ไทยได้รายงานข่าวเมื่อ ห้า ชั่วโมงที่แล้ว โดยมีรายละเอียดใจความว่า ข่าวธรรมนัสขนแป้งคว้ารางวัลข่าวยอดเยี่ยมที่ออสเตรเลีย เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนที่นครซิดนีย์ มูลนิธิเคนเนดีจัดพิธีมอบรางวัลรายงานข่าวยอดเยี่ยมเพื่อเป็นเกียรติแก่เรสเคนเนดี อดีตนักข่าวอาชญากรรมชื่อดังชาวออสเตรเลียผู้ล่วงลับ ในปีนี้มีผู้ส่งผลงานเข้าแข่ง ห้าร้อยห้าสิบ ราย ในรางวัลประเภทต่างๆ ยี่สิบเก้า ประเภท ข่าวสืบสวนสอบสวนเรื่องราวของรัฐมนตรีอดีตนักโทษบิดเบือนเรื่องราวสมัยเคยต้องโทษจำคุกในนครซิดนีย์ Ex-con Cabinet Minister Change Story over Sydney Jail Time ของหนังสือพิมพ์ Sydney Morning Herald และ The Age ที่ตีพิมพ์เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันสิบเก้า และรายงานคำชี้แจงของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าต่อสภาผู้แทนราษฎรว่าสิ่งที่ถูกจับเป็นแป้งคว้ารางวัลข่าวยอดเยี่ยมในประเภทการรายงานข่าวคดีความในศาล ไมเคิล รอฟเฟิลหนึ่งในสองผู้สื่อข่าวที่ร่วมกันขุดคุ้ยคดีนี้กล่าวกับ บี บี ซี ไทยหลังได้รับรางวัลว่า ความจริงมีอยู่มานานแล้วเป็นข้อมูลที่เปิดเผยในที่สาธารณะ ข้อเท็จจริงเหล่านี้มีความหมายยิ่ง ข้อเท็จจริงเหล่านี้มีอยู่จริง และข้อเท็จจริงเหล่านี้มีค่ายิ่งที่เราควรต่อสู้ให้ได้มา บี บี ซี ไทยชวนอ่านเรื่องราวย้อนหลังของข่าวนี้ ในความคืบหน้าของข่าวดังกล่าวนี้มีประเด็นที่น่าสนใจคือ บี บี ซี ไทยได้รายงานข่าวว่าหลังจากรายงานข่าวนี้ออกไป รัฐมนตรีธรรมนัสบอกว่าจะฟ้องร้องสื่อออสเตรเลีย วันนี้ข่าวนี้ได้รับรางวัลเป็นข่าวยอดเยี่ยม รัฐมนตรีธรรมนัสฟ้องหรือยังครับ อีกครั้งหนึ่ง บี บี ซี ไทยได้รายงานว่าหลังรายงานข่าวสื่อออสเตรเลีย บี บี ซี ไทยได้เดินทางไปซิดนีย์เพื่อเปิดเอกสารทางการของออสเตรเลีย ซึ่งยืนยันว่าธรรมนัสโบรพรหมชื่อเดิมของธรรมนัสพรหมเผ่า ถูกจำคุก สี่ ปีก่อนให้เนรเทศจริง ในความผิดฐานมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการนำเข้าเฮโรอีนไปออสเตรเลีย ด้านเจ้าตัวบอกกับ บี บี ซี ไทยเมื่อเดือนตุลาคม สองห้าหกสอง ว่ากำลังขอให้กระทรวงต่างประเทศไทยติดต่อขอคำพิพากษาจากออสเตรเลีย และอีกครั้งหนึ่ง บี บี ซี ไทยรายงานว่า ระหว่างถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยพรรคฝ่ายค้านเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ วงเล็บ สองห้าหกสาม ร้อยเอกธรรมนัสชี้แจงต่อสภาเมื่อเข้าสู่ชั่วโมงแรกของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ว่า ผมขอยืนยันว่าการเข้าดำรงตำแหน่งในฐานะรัฐมนตรีชอบด้วยกฎหมาย และไม่ขัดรัฐธรรมนูญแน่นอน ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าการเข้าสู่ตำแหน่งทางการเมืองเป็นสสพะเยา คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ตรวจสอบคุณสมบัติเรียบร้อยแล้ว ไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมว่าถูกต้องโทษโดยศาลไทยแม้แต่ครั้งเดียว วงเล็บติดคุกที่ออสเตรเลียไม่ใช่ศาลไทย และเมื่อชาวพะเยากว่า ห้าหมื่นสองพัน คะแนนเลือกก็พิสูจน์แล้วว่าเขาสามารถทำประโยชน์ได้ วงเล็บแม้จะติดคุกในคดียาเสพติดก็ตาม ประเทศไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใคร การจะอ้างคำสั่งใดของประเทศอื่นมามีผลบังคับใช้กับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี สองห้าหกศูนย์ ไม่ได้ ดังนั้นการเข้าสู่ตำแหน่งผมไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกศูนย์ มาตรา เก้าสิบแปด เนื่องจากมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสิบ ระบุชัดเจนว่า การนำเข้าส่งออกหรือผลิตและจำหน่าย ผมไม่ได้สารภาพว่านำเข้าส่งออกหรือผลิตจำหน่าย สารเสพติดประเภทเฮโรอีน แต่ผมติดคุกจำคุกเพราะผมเกี่ยวข้องกับการนำเข้าเฮโรอีน โอ้ และเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนปีนี้ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติพิจารณาคำร้องของสมาชิกสภาผู้แทน ห้าสิบเอ็ด คน ที่ขอให้วินิจฉัยสมาชิกภาพ สส และตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรและสหกรณ์ของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากรณีนี้สืบเนื่องจากสสพรรคก้าวไกลยื่นหนังสือต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมให้ส่งเรื่องต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรผู้นี้ควรพ้นจากสมาชิกภาพสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่เนื่องจากมีลักษณะต้องห้ามมีคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและเคยจำคุกในออสเตรเลีย เรื่องราวดังกล่าวมีชาวเน็ตมาให้ความเห็นว่า สลิมพร้อมที่จะต่อสู้กับโลกทั้งใบเพื่อปกป้องคนเลวๆและปกปักมิจฉาทิฏฐิที่ศรัทธามาตลอดชีวิต อย่าลืมว่าเขาคนนี้คือใคร เขาคนนี้เป็นคนสนิทของใครคนใดคนหนึ่งหรือไม่อย่างไร โปรดติดตาม อีกท่านหนึ่งบอกว่า ยุคอัปรีครองเมืองของจริงชาติเราไม่เคยขายขี้หน้าไปทั้งโลกเท่ากับยุคนี้แล้วยังหน้าด้านสลอนชูคอร่วมกับไอ้จังไรหาแดกคำว่ารักชาติโคตรบันเทิงเลย ท่านต่อไปบอกว่า ฝรั่งมันจาบจ้วงมากคุณอุ หฤทัยผีแวนโกะ ช่วยไปประท้วงสถานทูตออสเตรเลียให้หน่อยว่ามันว่ารัฐมนตรีหิ้วแป้งมันของเราครับ ท่านต่อไปครับ ความเน่าของทีมรัฐมนตรีประยุทธ์ประวัติเน่าขนาดนี้ยังเอามาเป็นรัฐมนตรีศักดิ์ศรีชาติไทยมันอยู่ตรงไหน ฮ่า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  อีกท่านหนึ่งบอกว่าออสเตรเลียอาจจะไม่มีแป้งมันก็ได้เลยรับจ้างขนแป้งมันคุณภาพดีจากไทยไปส่งร้านราดหน้าร้านหูฉลามกระเพาะปลาย่านไชน่าทาวน์ก็รัฐมนตรีธรรมนัสบอกแล้วว่ามันเป็นแป้ง อีกท่านหนึ่งบอกว่าที่ออสเตรเลียมันผิดกฎหมายเพราะมันค้ายาเสพติดแต่ที่นี่ประเทศไทยมีอำนาจอย่างไรก็ไม่ผิดเข้าใจหรือยังชาวโลกโอ้ ชัดๆแบบนี้เลย และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ ข่าวไอ้เทาหิ้วแป้งมันดังรอบสองในออสเตรเลีย เพราะสื่อออสเตรเลีย The Sydney Morning Herald คว้ารางวัลข่าวยอดเยี่ยมแห่งปีจากข่าวนี้ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ถือเป็นภารกิจสำคัญยิ่งของคนไทยที่รักประชาธิปไตยทุกคน และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ